ช้างน้อยมาด้วยครับ เป็นครอบครัวของควาญหมายนะครับ พลายแก้วสักใบนะครับ คนที่รำคือแม่ของควาญหมายครับ ยายของน้องลำไยครับ ที่นั่งเขาเรียกรำมุดมัดนะครับ ตัวเล็กก็รำ ครอบครัวของน้องลำไยกับครอบครัวพลายแก้วสักใบนะครับ รำมุดมัด ภาษากลางก็รำผีฟ้านะครับ ทำนองนี้ครับ เป็นประเพณีของชาวส่วยนะครับ เรารักษาไว้ลูกหลานดูครับ เป็นประเพณีของชาวส่วยเลี้ยงช้างในมาตรการนะครับ เครื่องดนตรีประกอบด้วยแคน กลอง ฉิ่ง ฉาบนะครับ เครื่องเซ่นก็ได้แก่เหล้า ยา ปลาปิ้ง ข้าวต้ม กล้วย เครือญาติกันทั้งนั้นนะครับ น้องสุพจน์ ช้างเอามาเต้นด้วยนะครับ จำชื่อไม่ได้นะ อยู่เห็นกันทุกวันแต่จำชื่อไม่ได้ เป็นช้างของควาญหมายนะครับ พ่อควาญหมาย ดูน้องจุ๊บแจง จุ๊บแจงนะครับ น้องจุ๊บแจง แม่ควาญหมายนะครับ